โอ้โหโปรดอ่านชอบลูกไหน เลือกลูกนั้นและกรุณานำสินค้ามาเช็คเนื้อที่เคาน์เตอร์เกรดแล้วต้องเอาเลยเด้อไม่มีการเปลี่ยนนะจ๊ะ นอกจาก นี่ยังนอกจากยังเนี่ย โอ้ย นอกจากอ่อนนะจ๊ะ เปลี่ยนได้ทันทีถ้าลูกอ่อน อืม เปลี่ยนทันทีขาวอ่อน กรีดเช็คสีเท่านั้นเนื้อไม่ถูกใจไม่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะ งดดราม่านะจ๊ะขายถูก โลละเก้าเก้าหรือลูกละเก้าเก้า ก้านยาวร้อยร้อยสิบเก้า ร้อยเก้าเก้าต่อลูกหรือต่อกิโล ฮะ อ๋อต่อกิโลนะไม่ใช่ต่อลูกนะ
เนี่ยเอาจริงนะในกล่องนั้นก็มีสุกบ้างแต่คือเราเคาะเคาะให้เข้าๆอ่ะลูกจำนวนทุเรียนเยอะอ่ะ
ต้องเคาะเอานะเพราะว่ามันมีทั้งสุกกับไม่สุกป๊าดดูลูกนี้ดูลูกนี้ ป๊าด ไอ้นี่น่าจะยังไม่สุก อืม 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 ยกไม่ขึ้นเลย ไอเนี่ยยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย อ่ะ หนักมาก ลูกค้าเขาเยอะเลยนะเนี่ย เออ โอ้โห ดูลูกนี้ โอ้โหยกไม่ขึ้นเลย ปาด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  อือ นี่ก้านยาวก้านยาว ก้านยาวก็ลูกใหญ่เหมือนกัน ที่ปอกแล้วก็มีนะ ที่ปอกแล้วก็มี โอ้โหลูกนี้ใหญ่สุดใหญ่สุดจริงๆลูกนี้ ข่อยมาเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง มาดลูกค้าเพิ่นหลายค่ะขนาด นี่ พามาเลาะเบิ่งซื่อๆดอก เก้าสิบเก้าบาทถือว่าถืออยู่ได้เก่าๆ เนาะส่วนมากสี่ร้อยกว่าบาทขึ้นเด้อหมอนทองหมอนทอง มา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  ดูลูกนี้ดูลูกนี้ สุกหรือยังนี่ สุกยังลูกเนี้ย สุกยัง สุกสุกใหญ่มากกี่กิโลลูกนี้นี่ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ